ไอ้เสมครับ
ครับ
ข่อยอยากได้ X-Series โสมใหม่
อ่า
ได้ยินว่าโชว์รูมเจ้านี่เขาว่า มีเป็นดง X-Series เลยบ่ไอ้
แคปหรือซี่ประตู
สี่ประตู
หมูเขาว่า
หมูเขาว่า
เขาว่าว่าร้านไอเสมนี่มี X-Series สี่ประตูตัวไม่มีเป็นดงเลย
มีเป็นดง เมียน เมียน เมียน
โอ้ยอย่าไป
ก็เลยอยากสิมาเบิงด้วยตาของเจ้าของเอง
อย่าไปเสียเขา อย่าไปเสียเขา
เอ้าเขาเขาว่ามาเนาะ
นะ อย่าไปเสียเขา ผู้ใดว่าจังสันจังสี่อย่าไปเสียเขา ไอ้เสียมบอกไว้ก่อนต้องเขามาเบิ้งด้วยตัวของเอง
ต้องมาเบิงเอง
ใช่ อย่าไปเสียเขาเด็ดขาดว่าว่ามีเป็นดงมีเป็นหาขั้นสิบขั้น อย่าไปเสียเขา เขามาเบิ้งด้วยตัวของเอง นี่ร้านไอ้เสียมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว ผู้ใดมันจะมี X-Series เป็นเจ็ดขั้นแปดขั้นมีทุกสีแบบนั้น
แม่นบ่
อย่าไปเสีย ผู้ใดบอกให้ฟังอย่าไปเสีย
เจ้าว่ามีบ่
ต้องมาเบิ้งด้วยตัวของเอง
โอ้
ต้องมาเบิ้งด้วยตัวของเองเออ
ต้องมาเบิ่งเองเนาะ
นี่ สีดำตัวไม่ปียี่สิบสองนะต้องมาเบิ้งด้วยตัวเจ้าของเองอย่าไปเสียหมูเสียเพื่อนอย่าไปเสียผู้ใดเบ้าทั้งสิ้นนะเขามาเบิ้งด้วยตัวของเองนะผู้เบ้านี่ก็อย่าไปเสียต้องมาเบิ้งด้วยตัวของเองโอเคบ่
โอเคครับ
นี่ปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ยี่สิบสองตัวนี้ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามด้วยหน้าจุงหน้าจอไม่หลักพัน บางคันพันโล
อืม
บางคันสองพันโล
อืม
บางคันสามพันโลสี่พันหกพันเอาละหาไปได้ครับไอ้
เออ
<laughs> เอาลังคันลังคันนะเอาอันนี้ปียี่สิบเอ็ดเบิ้งจากกระจังหน้าเห็นว่ามันจะเก่ากว่าตัวนั้นน้อยนึงนะเอาอย่าไปเสียผู้ใดว่าอะไรก็จะไปเสียขันเจ้าบ่ได้เห็นด้วยตาเจ้าของขันเจ้าบ่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเจ้าของเองขันเจ้ายังบ่มาใส่บริการด้วยตัวเจ้าของเองขันเจ้ายังบ่เคยมากินข้าวกับไอ้เสมขันเจ้ายังบ่เคยมาเซ็นสัญญากับไอ้เสมไงบ่ไงต้องมาลองด้วยตัวเจ้าของเอง
ครับ อืม อืม
นี่ นี่เอาอันนี้ก็สีขาวอันนี้ปียี่สิบสองยี่สิบสองมีบ่ค่อยหลายวันไหนครับพี่น้องจะไปเสียว่าผู้ใดว่ามีเป็นดงมีเป็นดงจะไปเสียเขาเนี่ยเห็นป่ะปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองผู้ใดว่าอหย่างก็จะไปหูเบาไปเสียเขาหลาย
ครับ
เนี่ยเอามีบ่ค่อยหลายเลยแต่ย่างไปย่างมากครับ
สามขั้นแล้วไอ้
สามหรอสามนั่นบ่
เออ
นับยืนบ่
นับอยู่ไอ้
เอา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 นี่ก็ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อันนี้ขั้นที่สี่ไอ้
โอ้นี่เฉพาะ X-Series บ่
เออ
มันนี่บ่แม่นคือเขาว่าหรือบ่ฮะ
มันสิแม่นบ่ละไอ้
ก็บอกว่าอย่าไปเสียมาใส่บริการมาเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเอง
มาเบิ่งเอง
มาเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเองนี่เอาเฉพาะสี่ประตูเลยนี่ขันมึงขอแคปผ่อนนะ
อืม
กูว่าได้ยางสามมือ
หลายปานนั้นเลยบาย
เออ
เอาข่อยขอเลยบาย
ฮะบอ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 คลิปนี้เอาแค่สี่ประตูบ่
โอ้
เออกูยางบอกแล้วเข้าใจบ่
โอเค
ขาแข็งแล้ว
เออ
เออนี่แก็บลงแก็บหลังนะเอาเอายังบ่เบิดอีกบ่
ยังเอาคันนี้คันนี้หาไอ้
เอายังบ่เบิดอีกด้วยนี่เอาเอานี่ก็ปียี่สิบสองยี่สิบสาม ผู้ใดมักยางไงยางหนาหรือแบบบ่ใส่ยางก็ได้จัดให้ได้เบิดโอเคบ่
โอเคครับ
เออเอา ฟรีดาวพันหมื่นเดียว ผู้ใดว่าอย่างก็อย่าไปเสียพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งข้างหลังด้วยโอ้จอดเลี้ยงกันรับทราบใช่ปะ เบิดยัง
โอ้เหี้ย
เบิดยัง
หมดหมดไป
ฮะ
อันนี้ขั้นที่หาแล้วหมดไป
ยัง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 
มีอีกบ่
มีอีกคันหนึ่ง
ไหว
มีบ่หลายปานใด บ่หลายปานใด
อันนี้ไก่ X-SERIES ตัวนี้
อันนี้เอาเอาขอขอสีประตูบ่แม่นบ่เออขอสีประตู
สีประตู
นะคันสุดท้ายมันก็จะต้องเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
เป็นพระเอก <laughs> พระล่องให้เบิ่งแล้วอันนี้คือพระเอกเท่าแลมโบ
พระรองมีบ่ โอ้
อันนี้เป็นสีประตูคือกัน อันพุ่นแคปเด้อคันยางสามมันก็แคป
โอ้
แต่ว่าบ่ให้เบิ่งเพราะว่าคลิปนี้เจ้าเปิดคลิปมาเจ้าขอสีประตู
สีประตู
เออจังซั่นข่อยก็ให้เบิ่งแค่สีประตู
ต่อคลิปได้บ่สีเอาแคป
บ่บ่เมื่อยแล้วกูเมื่อยแล้ว
โอ้
<laughs> เอาไว้มือหนะ
โอ้มือรุ่นบ่มือรุ่น
เออคันคนเบิ่งจากสามล้านกันไหม แค่ถึงจากคันคนเบิ่งคลิปนี้จากสามล้าน
อ่า
แค่ให้จากหมื่นจากแสน
อืม
คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาต่อแคปให้ โอเคป่ะ
โอเคครับ
เอาเฉพาะแคปนะเดี๋ยวจะมาต่อให้คลิปหน้าอันนี้เสียงหวานเลยนะ
อ่า
เอาเบิ้ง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 จะ
พระเอกพระเอก
เบิ้ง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 ไงเบิ้งไหม
หมื่นห้า
หมื่นห้าพันโล
โอ้ยไม่หน่อยแห้ง
คำไหว้โอ้ยไปเลยคำคำคำเค
คำเคคำเค
ไหว้มันจะไปคำยังไงวะ จะไปเสียผู้ใดว่ามีหลายมีเป็นดงอะนะอย่าไปเสียครับพี่น้องเอ
อืม้
ยต้องเข้ามาเบิ้งด้วยตัวของเอง
ครับ
นะเขาว่าพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของเอง นะเพราะว่าไอ้เสมนั่น นะ ก็ยังบ่เสียตัวเจ้าของอยู่ ก็ต้องพี่น้องถามเขามาว่า เขาเขาว่าเขาว่าไอ้เสมก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเขาไหน
อืม
นะไอ้เสมก็ยังบ่เชื่อมั่นในตัวเจ้าของเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าเชื่อมั่นในตัวไอ้เสมให้เขามาเบิ้งเองให้เขามาใส่บริการเองให้ล่องเขามาเบิ้งโอเคป่ะ
โอเคครับ
นะคือกาวลาที่ตรงขามบิ๊กซีสระแก้วเฉพาะ X Series สี่ประตูหา X Series ดง X Series ต้องมาหาไอ้เสมรถซิ่งเท่านั้นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว